ฮะอยู่บ้านเชื่อผม งดสังสรรค์ปาร์ตี้สักพักหนึ่ง ไม่ตายหรอก สวัสดีครับทุกคนครับ จริงๆไม่ค่อยพูดเรื่องผู้ติดเชื้ออะไรเท่าไหร่นะแต่วันนี้ เยอะมากจริงๆ 2,400 กว่าคนที่สำคัญคือมีผู้เสียชีวิตเนี่ย11 คนอันนี้ซีเรียสแล้วนะครับ ผมว่า มันเริ่มเป็นสถานการณ์จริงแล้วจากหลังสงกรานต์นะครับเริ่มแพร่เชื้ออย่างที่คิดไว้ประมาณ 3-5 วันหลังสงกรานต์แล้วก็จริงๆด้วย 2,000 กว่าละนะครับ ที่มันเลวร้ายคือ มันอาจจะพุ่งสูงกว่านี้นะครับตอนนี้ใครที่ไม่ได้มีธุระจำเป็นออกไปไหนนะฮะ อยู่บ้านเชื่อผม นะครับ งดสังสรรค์ปาร์ตี้สักพักหนึ่ง ไม่ตายหรอกนะ หยุดสังสรรค์หยุดรวมกลุ่ม แยกตัวอยู่บ้านเหงาหรอหาอะไรดูนะครับย้อนทีวีเก่าๆดูละครผมก็ได้ <laughs> ไม่ได้ชอบผมมากก็เปิดละครผมดูก็ได้จะได้รู้ว่าอ่ะกูเกลียดไอ้นี่มันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็อยู่บ้านนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือตอนนี้ทุกคนที่เป็นวัยรุ่นหรือเป็นคนที่ต้องออกไปข้างนอกอะ ระวังตัวเองมากๆนะครับ สิ่งที่เลวร้ายที่สุดคือคุณเอาเชื้อเข้ามาติดครอบครัวคุณและครอบครัวคุณมีคนแก่ คนแก่จะค่อนข้าง ต้านทานภูมิที่เขา ไอ้เจ้าตัวโควิดตัวเนี้ยไม่ได้ นะครับเขาจะเกิดอาการ บกพร่องทางภูมิ มันก็จะร้ายแรงขึ้นไปอีกนะครับ ยังไงก็ถ้ายังไม่มีการกักตัวปิดสถานที่หรือว่าล็อกดาวน์หรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้ต้องพูดในฐานะคนที่มีคนตามแล้วกันนะไม่ได้บอกว่าในอนาคตมันจะเป็นยังไงอันนี้ไม่รู้จริงๆนะครับ อยู่บ้านนะครับป้องกันตัวเองดีๆนะครับบุคลากรการแพทย์สู้ๆนะกำลังหาทางช่วยอยู่ ถึงไม่ได้มากนักแต่ก็ จะช่วยนะครับยังไงก็สู้ๆนะครับ ตอนนี้โทษใครไม่ได้ อยู่กับตัวเองอยู่กับที่บ้านช่วยเหลือสังคมพอแล้วนะครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพูดอีกเรื่องนึงนะเมื่อวานพูดหมดแล้วเรื่องการ กักตัวอยู่บ้านหยุดเชื้ออะไรเงี้ยครับ มันก็มีประเด็นอีกว่าการกักตัวอยู่บ้านหยุดเชื้อเนี่ย ประเด็นสำคัญเลย บางคนก็บอก ก็กูกักตัวแล้วอะให้ทำไงอะแต่ปรากฏเพื่อนมาบ้าน มานั่งสังสรรค์กันในบ้าน มากินกันในบ้าน เท่ากับไม่ได้กักตัวเลยนะครับเท่ากับคุณเอาเชื้อเข้ามาในบ้านเลยอะคราวนี้หนักกว่าเดิมอีก คือเชื้อเขาอยู่ในบ้านคุณเลยอะ นึกออกไหมคุณอยู่ในบ้านเพื่อนคุณเข้ามาในบ้านเปิดรับเพื่อนอิสระ คุณรู้ไทำลายเพื่อนที่แน่นอนแล้วเหรอ ถ้าคุณถามเพื่อนอะเฮ้ยมึงไปไหนมาบ้าง กูไปนู่นไปนี่มาสรุปไทำลายออกมาคือติดโควิดแล้วมาบอกทีหลังอ๋อกูขอโทษกูไม่บอก <laughs> ถ้างั้นคุณออกไปเองเลยดีกว่า อย่างน้อยยังเจ็บใจน้อยหน่อยว่ากูออกไปติดมาแต่อันนี้อยู่ในบ้านแล้วก็สังสรรค์กันในบ้าน นะครับ การกักตัวที่ดีเลยคือไม่ออกพบปะสังสรรค์ใครเลยอ่ะ นึกออกไหมโควิดมันเป็นโรคที่แบบ ที่ต้องอยู่คนเดียวอ่ะที่ต้องอยู่ กับคนในครอบครัวรับผิดชอบครอบครัวรับผิดชอบสังคมเยอะมากๆนะครับ อันนี้ฝากไว้อีกเรื่องนึงนะครับกักตัวคือกักตัวจริงๆไม่ได้กักตัวอยู่บ้าน แล้วก็ให้เพื่อนมาบ้านให้ใครมาบ้านเข้าออกบ้านได้ อันนี้สำคัญนะครับ เขาจะพาเชื้อคุณเข้ามาอยู่ในที่ที่คุณปลอดภัยที่สุดยังไงฝากด้วยแล้วกันนะฮะ